สวัสดีจ้า สวัสดีคนวันพุธค่ะ พุธกลางวันพุธกลางคืน รับชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ ดวงรายสัปดาห์ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไพ่อยากบอกอะไร วันพุธราชินีเหรียญ วันพุธเก้าเหรียญ วันพุธแปดไม้เท้า ก็ถือว่าจังหวะดาวพุธเดินดี ดวงชะตาฟ้าเปิดราหูก็ส่งผล มีผลต่อความสำเร็จ มีผลต่อความเจริญก้าวหน้า มีผลต่อการต่อยอดอะไรบางอย่าง เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ทำงานประจำแต่ทำธุรกิจส่วนตัว ก็มีเรื่องของการพูดคุยเจรจาตกลง ทำสัญญาจะซื้อจะขายการขยับขยาย แปดไม้เท้าเนี่ย ในมุมมองของการทำธุรกิจ คือการขยับขยายร้านขยายกิจการ แตกยอดต่อยอด แตกแขนงแตกลายธุรกิจร้านเดียวไม่พอ ทำอย่างเดียวไม่พอ มีรายได้เข้ามาเพิ่ม ทำเสริมแล้วก็ขยับขยายไป แต่ในมุมมองของคนที่ทำงานประจำเนี่ย ไพ่แบบนี้หมายถึงการเจริญเติบโตก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด บางคนได้เข้าไปทำงานใหม่ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปุบปับฉับพลัน ช่วงนี้ใครมีนัดสัมภาษณ์งาน ใครตกงานว่างงานจะมีอำนาจในการต่อรอง จะเรียกเงินเดือนได้ ส่วนคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วเนี่ย ไพ่บัลลังก์เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ไพ่แปดไม้เท้าเป็นเรื่องของการขยับขยาย แสดงว่า หนึ่ง มีตำแหน่งที่เพิ่มขึ้น มีภาระงานที่เพิ่มขึ้น แปดไม้เท้าคือเพิ่มนะ ตำแหน่งมันต้องขึ้นอยู่แล้วแหละ แล้วมันตามมาด้วยภาระ มันตามมาด้วยความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น รวมไปถึงเรื่องของ การได้เงิน ช่วงเนี้ยถ้ามีเรื่องของงานที่เพิ่มเข้ามาเจรจาได้ต่อรองได้ การเจรจาเป็นผลอาชีพนายหน้าอาชีพอสังหาโดดเด่น เพราะฉะนั้นเรื่องงานถือว่าเป็นจังหวะที่ดีดวงชะตาฟ้าเปิดส่งผลให้งานเจริญเติบโตก้าวหน้า ใครว่างงานมีงานแน่นอน อีกเรื่องหนึ่ง ไม่ใช่แค่งานเดียว บางคนคิดอยากหารายได้เสริม อยากทำเพิ่มเติม ก็จะบอกตรงๆว่า มันมี คือทำงานประจำอยู่แล้ว ไปทำงานเสริม ไปทำงานนอก หรือไปรับจ็อบพิเศษ พาร์ทไทม์ อะไรที่เกี่ยวกับคำพูด อะไรที่เกี่ยวกับการเจรจา งานนายหน้า งานเอเจนต์ งานต่างประเทศดี หรือใครสนใจอยากจะมาเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน อยากจะมาเป็นตัวแทนประกัน ทีมแม่หมอส้มมา เอ เอ ก็ยังรับอยู่นะ เป็นอีกหนึ่งอาชีพ ทุกวันนี้ถ้าอาชีพเดียวไม่พอทำเสริมพร้อมกันสองอย่าง การเงินดีขึ้น งานดี งานเพิ่ม งานเสริม เงินเพิ่ม แล้วช่วงนี้พูดอะไรเป็นเงินเป็นทอง อาชีพใช้ปากจะโดดเด่น สม สัญลักษณ์ของไพ่พระราชินีถือเหรียญนั่งบัลลังก์ บุญเก่าส่งผล บุญที่ฝากพระแม่ธรณีไว้ให้คุณประโยชน์ในเรื่องของตัวเงิน ผลประโยชน์และค่าตอบแทน บางคนมีเรื่องของทรัพย์สินที่ดิน ที่ดินส่วนแบ่ง สิ่งสำคัญที่อาจารย์จะบอกไพ่ใบนี้มันไม่ได้ไพ่เสียหรอกนะ แต่บางครั้งบางอย่างก็อย่าชะล่าใจ จะทำอะไรทำให้เป็นลายลักษณ์อักษรจะแบ่งจะโอนจะมัดจำจะทำสัญญาเช่าซื้อจะทำสัญญาจะซื้อจะขายทำให้เรียบร้อย เพราะมันจะติดเรื่องหนึ่งก็คือตกลงกันไม่ลงตัวนะตัวเลขมันหารไม่ลงตัวนะ ต้องระวังให้ดี ที่เหลืออยากจะทำอะไรเพิ่ม อยากจะหาเงินเพิ่ม อยากจะทำอาชีพเสริมก็ถือว่าใช้ได้ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้การเงินดี รายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทาง บางคนได้ปรับเพิ่มเงินเดือน มีโชคมีลาภ นอกเหนือจากวาจาเป็นทรัพย์เนี่ย โชคลาภปุบปับ บางครั้งมันก็หมายถึงเรื่องของ การได้ถูกหวยการได้โชคได้ลาภ เลขเด่นเลขมงคล แปด เก้า เก้า แปด ความหมายไพ่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นวัตถุมงคลสำหรับคนวันพุธ อาจารย์แนะนำเป็นสามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภ พระอุปคุต พระศิวลี พระสังกัจจาย สัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้ต้องบูชาเสริมดวงการเงิน ในเมื่อเงินมาดีแล้ว พื้นเงินมาดีแล้ว ที่เหลือก็คือให้ได้มากขึ้น ให้ได้เพิ่มขึ้น ใครบูชาพระศิวลีไม่มีอด ไม่มีอด ไปไหนมีพระศิวลีติดตัวไว้ได้เงินแน่ๆ พระอุปคุตช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรค พระสังกัจจายอยู่ดีกินดีเสริมเสน่ห์เสริมโชคลาภ ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า ย้ำ สองร้อยสามสิบเก้า ส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางดวงดี แล้วยิ่งมีวัตถุมงคลช่วยเสริมอีก ดีมากๆ ไม่เพ้อเจ้อ ไม่งมงายพิมพ์ประวัติของท่านใน Google ได้ แล้วจะรู้ว่าที่พูดมาจริงหรือไม่จริง ส่วนเรื่องของความรัก ความรักบางคู่อยู่คนเดียวสบายใจกว่า บางคู่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายบางเรื่องบางอย่าง การอยู่ด้วยกันก็ไม่ได้การันตีว่าจะมีความสุขเสมอไป การเว้นระยะห่าง การเว้นช่องว่างระหว่างกัน บางครั้งมันก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้น ต่างคนต่างมีพื้นที่ส่วนตัวได้ใช้ชีวิต ได้แฮปปี้ ได้มีความสุขกับโลกส่วนตัว ความหมายไพ่ที่เกี่ยวกับความรักเนี่ยไม่เห็นปัญหา สำหรับคนโสดนะ ไม่เห็นปัญหาอยู่คนเดียวได้ไม่เดือดร้อน เก้าเหรียญนะฉันสวยและรวยมาก ฉันหล่อและรวยมาก ฉันมีพร้อมทุกอย่างแล้ว ฉันก็ไม่จำเป็นต้องมีอะไรก็ได้ ในเมื่อตอนนี้ถ้าความรักยังไม่ตอบโจทย์สำหรับฉัน ฉันอยู่คนเดียว ฉันกินไปเที่ยวไป ฉันปลูกต้นไม้ ฉันเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนก ฉันอยู่สบายสบาย ฉันมีความสุข คนโสดไม่เดือดร้อน สำหรับคนมีคู่ อย่างที่บอกนั่นแหละว่า อยู่กันได้ แต่บางครั้งก็อย่าอยู่ใกล้กันมากเกินไป มันก็จะมีเบื่อเบื่อกันบ้าง ให้พื้นที่ระหว่างกัน แล้วมันจะดีขึ้นนะจ๊ะ ส่วนใครจะตกหลุมรักใครในช่วงนี้ บางทีก็ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ที่มันรวดเร็วเกินไปนะคะ สุขภาพโดยรวมไม่มีอะไรสบายใจได้หายห่วง ใครที่เจ็บป่วยมาก่อนหน้านี้มีเกณฑ์รักษาหาย เคล็ดลับการเสริมดวงช่วงนี้นอกจากการบูชาสามพระอรหันต์แล้ว เวลาไปทำบุญอย่าลืมกรวดน้ำ พระแม่ธรณีคือผู้รับรู้รับทราบผู้บันทึกการทำบุญของทุกคน การกรวดน้ำเหมือนการฝากบุญไว้กับพระแม่ธรณี แล้วสัปดาห์นี้บุญส่งผลนะ สาธุแปดเก้าเก้าแปด ใครจะดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้เลยเริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท เป็นกำลังใจให้สาธุแปดเก้าน้อมรับนะคะ สวัสดีค่ะ รวยรวยรวย